ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by EG Style ประจำวันที่ 4 กรกฎาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะเสด็จชี้จุดเปลี่ยนทีมชาติไทยเอาชนะออสเตรเลียไม่ได้ในครั้งนี้ โดยเสียดายแต่ไม่เสียใจนะฮะเมื่อจุดเปลี่ยนก็คือสภาพร่างกายที่ยังไม่พร้อมสำหรับเกมที่ดีต่อเนื่องแบบนี้ซึ่งทางด้านของเซเด็จมีลาภยอมรับว่าเขาก็รู้สึกเสียดายที่ทีมชาติไทย U17 ปีพลาดโอกาสในการคว้าแชมป์อาเซียนประจำปี 2024 ที่ประเทศอินโดนีเซียมาครองได้แต่ก็ไม่เสียใจกับผลงานโดยรวมของทีมไทยเสมอกับออสเตรเลียไป 90 นาที 1-1 ก่อนจะไปพ่ายในการดวลจุดโทษกันด้วยสกอร์ 8-9 ได้รองแชมป์อาเซียน U16 ปีหลังจบเกมการแข่งขันเจเด็ดมีลาภก็ได้กล่าวนะว่าเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่สนุกและก็ออสเตรเลียเองก็เล่นได้อย่างสูสีจนต้องตัดสินแชมป์ด้วยการดวลจุดโทษแต่ก็ต้องยอมรับว่าทั้งสองทีมมีเวลาพักค่อนข้างจะน้อยเด็กชุดนี้ต้องยอมรับเลยนะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของพวกเขาในการเล่นเกมระดับนานาชาติมีตื่นเต้นกันอยู่บ้างเวลาในการเตรียมตัวอาจจะไม่มีมากมายนักเราเองนั้นรู้ดีนะว่าเราจะมีการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเราต้องมีการเก็บตัวให้ได้นานกว่านี้เพื่อจะสร้างทีมให้ดีกว่าเดิมทัวร์นาเมนต์นี้เสียดายแต่ไม่เสียใจเพราะทุกคนสู้ด้วยกันมาตั้งแต่รอบแรกแล้วเราเก็บตัวก่อนมาถึงไม่ถึง2สัปดาห์เต็มในทุกๆคนก็ได้เห็นแสดงเห็นถึงสปิริตและก็หัวใจนักสู้นี่คือจุดดีของทีมชาติชุดนี้ส่วนร่างกายความคิดและก็ของพวกเขานั้นยังคงไม่ดีมากนักพอประการที่เราได้ลงเล่นในเกมที่ต่อเนื่องและมีความถี่เช่นนี้จุดนี้เองเราต้องกลับไปแก้ไขเป็นอีกจุดหนึ่งคือการเข้าทำเราเองนั้นไม่ค่อยเสียประตูแต่การรุกของเราเองก็ยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนักเกมรับก็ต้องเหนียวแน่นขึ้นเกมรุกเมื่อมีโอกาสต้องจบสกอร์ให้ได้ชัวร์ในช่วงเดือนตุลาคมจะมีโปรแกรมการแข่งขันรอบคัดเลือกที่ชลบุรีนะฮะกลับไปเราเองก็คงต้องคุยกันเรื่องของการวางแผนกันต่อการเก็บตัวและเรื่องของการสร้างความฟิตให้นักเตะเป้าหมายของเราก็คือการไปเล่นฟุตบอลโลกในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีฉะนั้นการเก็บตัวการอุ่นเครื่องเองนั้นเราต้องเน้นในเรื่องของการอุ่นเครื่องเราต้องการอุ่นเครื่องกับทีมที่มีความแข็งแกร่งกว่าเราเพื่อจะให้ได้เด็กที่ก้าวข้ามความเป็นเด็ก U16 ปีให้จงได้ออสเตรเลียก็ต้องการที่จะอุ่นเครื่องกับเราเช่นเดียวกันเขาชื่นชอบในการเล่นกับทีมของเราสุดท้ายนี้ขอโทษแฟนบอลที่เราเองนั้นไม่สามารถจะคว้าแชมป์ได้น้องๆทุกคนก็เสียใจแต่เรานั้นขอเวลากลับไปสร้างทีมให้แข็งแกร่งต่อไปเพื่อสู้ต่อไปในระดับเอเชียสำหรับทีมชาติไทย U17 ปีจะเดินทางกลับประเทศไทยโดยจะเดินทางถึงท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิในวันนี้เวลา 22:30 น.ซึ่งทีมจะมีการประชุมเพื่อวางแผนเตรียมทีมในการแข่งขันฟุตบอล ชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีรอบคัดเลือกที่จังหวัดชลบุรี ในช่วงระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 ตุลาคม โดยไทยนั้นอยู่ร่วมสายกับด้านของอินเดีย บรูไน และก็เติร์กเมนิสถานในครั้งนี้ ผมเป็นว่างานนี้ไปร่วมต้อนรับนะฮะ นักเตะของไทยเรากันได้นะผมช่วงเวลา 22:30 น.ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุด U17 ปีกันต่อไปนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้ตองกวินเคลื่อนไหวทันทีหลังทัพช้างศึกทีมชาติไทย U16 ปีพลาดท่าพ่ายทีมชาติออสเตรเลีย โดยการนี้ควันหลงหลังเกมรอบชิงชนะเลิศนะฮะ การแข่งขัน AFF U16 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2024 ณ เมืองสุรากาตาประเทศอินโดนีเซีย ทัพช้างศึกทีมชาติไทย U16 ปีภายใต้การนำทัพของเสด็จเจเด็ดมีลาภดวลเดือดอย่างสุดระทึกเสมอกับทางด้านของทางด้านทีมชาติออสเตรเลีย 1-1 ในช่วง 90 นาทีก่อนจะต้องไปตัดสินแชมป์ด้วยการยิงจุดโทษสุดท้ายทีมชาติไทยพ่ายไปอย่างฉิวเฉียด 8-9 ในครั้งนี้โดยหลังจบเกมดังกล่าวตองกวินธรรมสัจจนันท์นะฮะนายด่านทีมชาติไทยก็ได้โพสต์ภาพเคลื่อนไหวทันทีถึงทัพช้างศึกทีมชาติไทย U16 ปีระบุว่าขอให้น้องๆทีมชาติไทยชุด U16 ปีที่แข่งในวันนี้จงภูมิใจกับการที่ได้ทำเพื่อประเทศชาติภูมิใจกับสิ่งที่พวกน้องได้ทำการที่เราได้ทำทุกอย่างสุดความสามารถ ไม่ได้เป็นเครื่องการันตีว่าเราจะสมหวังเพราะฉะนั้นแล้วจงลุกขึ้นสู้ต่อไปอย่างที่น้องๆทำมาครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่พวกน้องผิดหวัง ทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลขอให้มุ่งมั่นทุ่มเทต่อไปวันหนึ่งมันเป็นของเราอย่างแน่นอนนะนี่ก็เป็นคำพูดของทางด้านของพี่ตองกวินนะฮะที่สมัยเด็กก็เคยผ่านศึกนี้มาแล้วสมัยนั้นก็ถือว่างานนี้ต้องสู้กันต่อไปอย่าไปยอมแพ้ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงด่วนเลยนะแฟนไทยเตรียมจะชมสุภโชคดวลกับยอดทีมลาลิกาสเปนโดยงานนี้มีแฟนไทยเตรียมรับชมสุภโชคสารชาติดวลกับยอดทีมจากลาลิกาสเปนสโมสรเซบียาวันที่ 30 กรกฎาคมที่ถึงนี้เวลา 17 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยสังเวียนแข้งซัปโปโรประเทศญี่ปุ่นช่องทางการถ่ายทอดสดจะมีแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์สุภโชคสารชาติคนนี้กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไง 3 สิ่งที่แฟนฟุตบอลไทยอยากจะเห็นในศึกคิงส์คัพ 2024 ที่จะถึงนี้ โดยการนี้สนามฟุตบอลแห่งประเทศไทยยืนยันแล้วว่าศึกคิงส์คัพครั้งที่ 50 ได้ 4 ชาติตอบรับคำเชิญเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งโดยความที่ความสำคัญในระดับ International A-Match มันจึงทำให้การแข่งขันย่อมเข้มข้นขึ้นอีกเท่าตัวเนื่องจากมีแต้มส่งถึง FIFA Ranking และเหตุนี้เองทางเรานั้นรวบรวม 3 สิ่งที่แฟนฟุตบอลชาวสยามประเทศปรารถนาจะได้เห็นในทัวร์นาเมนต์นี้ เริ่มที่ 1 นะฮะการทดลองผู้เล่นหน้าใหม่ โดยนับตั้งแต่มาสดาอิชิอิเข้ามาเป็นกุนซือทีมชาติไทยโดยประเดิมเกมแรกในวันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เขาคุมทัพช้างศึกไปแล้วทั้งสิ้น 9 นัดพร้อมกับทำผลงานได้อย่างน่าพอใจทั้งการเข้ารอบน็อกเอาท์เอเชียนคัพ 2023 รวมไปถึงบุกเสมอเกาหลีใต้ได้ถึงถิ่นยังแชร์แต้มจากทางด้านของซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกต่างหากอย่างไรก็ตามแม้การตอบรับจะค่อนข้างจะดีแต่เขาก็ไม่อาจจะนำทีมผ่านเข้าไปสู่รอบคัดเลือกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบต่อไปได้สำเร็จโดยเพราะว่าเฉพาะแมตช์ที่บุกไปเสมอจีน 1-1 ต่อด้วยชนะสิงคโปร์ 3-1 นั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่พอสมควรในแง่ของการทำแท็กติกที่เชื่อมั่นในผู้เล่นชุดเดิมจนเกินไปตลอด 9 นัดในสถานะเฮดโค้ชทางทีมชาติไทยอิชิอิใช้นักเตะไปแล้วมากถึง 31 คนโดยมีวริเทพป้อมพันธ์สารัชอยู่เย็นที่มีส่วนร่วมในการทุกแมตช์นะฮะขณะที่รองลงมาก็คือสุภชัยใจเด็ดพีรดลฉ่ำรัศมี ธีรทรบุญมาทันสุภโชคสารชาติเจริญศักดิ์วงกรและก็ปฏิวัติคำไหม 8 เกมรายชื่อข้างต้นมีบางรายที่มีผลงานในนามทัพช้างศึกไม่ค่อยจะสู้ดีนักแต่ก็ยังได้รับความไว้วางใจจากกุนซือชาวญี่ปุ่นแบบต่อเนื่องก็ดังที่มีตัวเลือกอื่นๆที่น่านำไปได้รับโอกาสบ้างซึ่งแฟนๆต่างก็ออกมาเรียกร้องผ่านสื่อโซเชียลมีเดียบอกว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องเปลี่ยนแปลงดังนั้น Kings Cup 2024 จึงเป็นอีกหนึ่งเวทีที่อิชิอิควรจะมองหาวิธีการใหม่ๆดูบ้างเพราะบางทีความจำเจเดิมๆเองนั้นก็ไม่อาจจะทำให้ทีมก้าวไปข้างหน้าในครั้งนี้ได้ ต่อมาข้อที่ 2 รูปแบบของการเล่นเกมรุกโดยผลงานของมาสดาอิชิอิกับทีมชาติไทยถือว่าสอบผ่านแบบไร้ข้อกังขานะฮะเขาคือกุนซือที่เก่งกาจในแง่ของแทคติกและก็จิตวิทยาเพราะการทำทีมเพียงแค่ไม่กี่เดือนแต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาดีขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญจาก 9 เกมฐานะแม่ทัพใหญ่ของช้างศึกเขาคนนี้ต้องเผชิญหน้ากับทีมที่มีแรงกิ้งที่สูงกว่าแทบทั้งสิ้นโดยเฉพาะเกาหลีใต้กับซาอุดิอาระเบียที่เป็นทางด้านของชาติขาประจำของเวิลด์คัพรอบสุดท้ายโดยการเจอทีมที่แข็งแกร่งและก็เหนือกว่าย่อมต้องงัดกลยุทธ์เข้าสู้นะฮะซึ่งสิ่งที่สะท้อนออกมานั้นน่าพอใจเป็นอย่างมากแต่พอเจอกับคู่แข่งในเวที เลเวลที่ใกล้เคียงกันยังเป็นคำถามที่รอให้ผลงานในสนามเป็นคำตอบที่จะใช้งานอยู่ในเวลานี้ไทยอาจชนะสิงคโปร์ไป 3-1 ก็จริงแต่รูปเกมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานถือว่าน่าหายห่วงเนื่องจากรูปลุกเกมรุกที่ดูจะติดๆขัดๆพอสมควรขณะที่อาวุธครบครันแต่มีมิติในการเข้าทำนั้นค่อนข้างผิดถนัดได้เห็นแบบชัดเจนในขณะนี้ และข้อสุดท้ายข้อที่ 3 นะฮะการกระจายความคึกคักออกสู่ภูมิภาคการที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยตัดสินใจให้เจ้าภาพจากการแข่งขันคิงส์คัพ 2024 เป็นจังหวัดนอกกรุงเทพมหานครถือเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมนะฮะเพราะมันจะช่วยส่งเสริมกีฬาลูกหนังให้กระจายออกไปตามพื้นที่ต่างๆซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีเชียงใหม่เจ้าภาพก่อนหน้านี้ 2 ครั้งติดต่อกัน เชียงรายและก็สงขลาที่ยกมือขอมีเอี่ยวหน่อยกับทัวร์นาเมนต์ใหญ่ในช่วงเดือนตุลาคม ซึ่งแน่นอนว่า 3 จังหวัดที่เสนอตัวมานั้น คือเมืองใหญ่ที่มีศักยภาพในการจัดการแข่งขันอย่างแน่นอนในครั้งนี้ แต่ผมนี่ก็ครับก็เป็นการพูดถึง 3 สิ่งที่แฟนฟุตบอลชาวไทย อยากจะได้เห็นในศึกคิงส์คัพ 2024 ในครั้งนี้นั่นเองครับ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิสไตล์ประจำวันที่ 4 กรกฎาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ